อันนี้หมอแม่มากินย่อนะคะ กินสบายนางหรือว่าผ้าขี้ริ้วตีนเล็กๆก็ได้ค่ะ อืม จุ่มก่อน แล้วก็กิน พอทอดพอนะ <laughs> กูก็ได้ว่าอันอื่นก็พญานาคกันนะ
อืม
พ่อยังพญานาคกับเจ้า อันจีนนี่ก็คืออันนี้กับจีนควายแต่ๆเลยนะคะไม่ใช่จีนควายนะจีนตีนควายพอนะ
ปากหม่อมลูกเลยจ้า
ตีนเดียวค่ะตีนเดียวนี่เกิ่งหม้อเลยเจ้านี่ เลิศเลิศยั่วยั่ว
อืม
เข้าปากหม่อมลูกก่อน
ไหนเขาปรับลงลูกอ่ะ
เขาปากหม่อมลูกเลยจ้า
อ
อืมืเข้าปากหม่อมลูก
ม
หัวอยู่ห้องอันเนี้ย กินใหญ่เงา ถามไม่ยับแล้วกันมีครับ
เอา
เอานะอ๋อฮะ กูก็ได้ว่าจีนแดดเดียว
เกลือ
จีนเสือ จีนไม่ถึงเงา มันจะใหญ่ก็จีนนะคะตอนนี้จับส่วนใหญ่ แล้วจ่ายร้านนี้ขนาดนะ ซอยวัตถุดิบแต่ละอย่างพอนะ จีนตะบ้านตะเมืองพอแล้วเหรอ
หมายถึงว่าไม่ได้ซอยนะ
มันได้ซอยเหรอ สดสด
จากโรงงาน
โอ้ย ยั่วยั่ว
ถ้าอยากกินเลียดอ่ะ
ฉันอยากกินเลียด เลียดเลียดฉันอยากกินเลียด พอแล้วกัน นี่เจ้า ผ้าขี้ริ้วยั่วยั่ว เข้าปากหม่อมแม่เลยจ้า อืม อืม
หวานไม่พอเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
แม่น
อืม ใหญ่โว้ มันเกี้ยวเอามันเอามาครบแบบโกจ้ำตั้งนั้นลืมไปถึงตีแล้วนะ อืม น้ำจิ้มแดงนี่นะ น้ำจิ้มแดงของลำอยู่นะ ชอบทำอย่าง ชอบหอมเตียมมันเนี่ยมันตุ๊บตรงเปลือก เนี่ยยอด ตุ๊บตรงเปลือกไว้เจ้ามันไม่ชอบกินหอมเตียมตรงเปลือก ลำ ไข่ครัวล่ะ พอกับยอดนะใช้ได้อยู่ มาดูความอลังการร้านเจ๊ของจีนเหมือนนะมันเป็นใหญ่เงาขอเอาจีนนี่เหมือนกันได้ไหม เดี๋ยวจีนนี่จะเข้าปากหม่อมแม่แล้วนะคะ ขอโชว์ก่อน รส ต่อกันนะคะ อันนี้ท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะคะว่าเป็นเนื้อแดดเดียวไม่ใช่นะคะไม่ใช่ชิ้นเกลือนะคะอันนี้เป็น <laughs> อันนี้เป็นชิ้นแต่แต่นะชิ้นย่างนะเจ้าคืนมาเล่นมาเล่นค่ะมาถึงนี่คือมาต้องอันมาต้องแบ่งมาต้องเบิ่งค่ะมาเป็นกุ้มแล้วก็ลวดซอยเลยเจ้าเนี่ยลวดง่าย นี่ จิ้นควายยั่วๆเข้าปากหม่อมแม่เลยจ้า อืม อืม ก็ผมเตรียมซะ เริ่มเลยเลิศดู อืม เดี๋ยวแหมย่าง นี่อลังการแหมย่าง แมงกะพรุนเจ้าพอละ มาถึงตัวแล้วค่ะมีการซ้อนมีการหั่นอย่างอย่างแล้ว น่ากลัวแล้วร้านเนี่ย
อันนี้ต้องทำอลังการ
อืม ไหนว่าวางอ่ะ ลืมบอกไปนะคะลืมลืมสนิทเลยลืมสวัสดีท่านผู้ชมเอาใหม่สวัสดีทำไมคะสวัสดีค่ะหม่อมแม่ Channel นะคะวันนี้มากินหมูกระทะเจ้าหมูกระทะที่ร้านเองก็กระทะจุ่มมุมสบายที่บ้านถวายเจ้า วัตถุดิบถือว่าเลิศโรโอเคใจได้นะคะในส่วนของทะเลเนาะแต่ของอ่าในส่วนของสัตว์บกคุณแม่เขาไม่ค่อยสะโอกเท่าไหร่ค่ะแล้วก็ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่แต่ของทะเลมันเลิศอยู่ได้อยู่นี่นะคะขอนี้ ขออนุญาตใจมือนะคะอันมันแบบอาหารทีเนาะ แมงกะพรุนเจ้า แมงกะพรุนนี่มาเป็นตัวเลยค่ะดูค่ะดูค่ะ นี่อ้าวนี่เป็นตัวมาเป็นตัวเลยเจ้าอ๋อหอแล้วหล่อแล้วเอาแฝงตุ้มหูได้เลยนะคะอ่าได้ก่อนเลิศก่อนเลิศก่อนอ่าเลิศอยู่เลิศอยู่นะมะเว้ย นี่เลิศมากมาเป็นตัวเลยค่ะเอาจูมลงไปเจ้า จูมลงไปเลยค่ะ จูมลงไปเลยเจ้า นี่ กุ้งก็ได้อยู่นี่ค่ะ โชว์ก่อนกุ้งก็ไซส์ไซส์โอเคค่ะไซส์ไซส์ได้นะคะ กระทะจุ่มมุมสบายนะคะบ้านถวายราคาสองร้อยสิบเก้าบาทพร้อมเครื่องดื่มแล้วนะคะ นี่ได้เวลาของแมงกะพรุนแล้วค่ะ แมงกะพรุนยั่วๆ มันขึ้นจุนๆนี่ อืม แมงกะพรุนยั่วๆเข้าปากหม่อมแม่เลยจ้า
เดี๋ยวต้องเข้าปังหม่อมลูก
อืม อืม อืม
ข้าวเจ็บ
เนาะ
รถ
เนาะเวอร์ ตำน้ำจิ้มเลย
กับน้ำจิ้มแดงนะ
ถึงคิวของกุ้งแช่น้ำปลาแล้วเจ้า กุ้งที่เอามาจากตี้นะคะ แกะเปลือกเรียบร้อย
อันนี้สุกแล้วเนาะ
แล้วก็ใส่ในถ้วยไว้นี่ค่ะ นี่ครับเนาะ ขอดูกุ้งหน่อย นี่กุ้ง กุ้งแช่น้ำปลาเจ้า เต็มถ้วยเลย
ร้านนี้แบบว่าจะตื่น
อืม
นะ แล้วนะ
เอามากินกุ้งแช่น้ำปลากันนะคะ
แล้วนะ
หนึ่งถ้วยเลยค่ะ ถ้วยนี่มีประมาณเกินกิโล เนี่ยเต็มถ้วยนะมาแม่กินคนเดียวเลยเจ้าเฉิดใจ กินกับสองตัวไปเลยค่ะ นี่ โชว์ก่อนโชว์ก่อน อ่า กุ้งแช่น้ำปลายั่วๆเข้าปากหม่อมแม่เลยจ้า
กูอิ่มแล้วอีกครั้ง
ยัง
อืม
แต่ท้องอืด
อืม
กินมันจะอิ่ม
ท้องอืดอย่างกับโมโหอ่ะ
อร่อยตรงนี้ค่ะหอมเตรียม
ตั้งแต่เช้าละ
หอมเตรียมมาถึงเปลือกนะอร่อย
ซื้ออีโนมากินเลย
โอเค เดี๋ยวขอตัวกินก่อนแล้วกันเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สั้นๆเบาๆไม่พูดมากนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องสวัสดีแล้วก็บ๊ายบายไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ โชว์แมงกะพรุนหลวมกันวันนี้ โอ้ยเลย โอ้ยเด้งแล้วเนี่ยเด้งแล้ว ที่จะรีบมาขึ้นในหมอนี้ ต้องเด้งอยู่ นะอร่อย
Da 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 da.